สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับนิกอีกแล้วเนาะมื้อนี้ออกมาหน้าอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง ฮากาสีมาหันกินข้าวเช้าเนาะพี่น้อง หนึ่งหนึ่งเฮ็ดมาเนาะเฮ็ดปวกเนาะพี่น้อง หนึ่งเฮ็ดปวกมากินอ้าวสวยบ่ได้มาบ่แม่
อือฮึ
<laughs> ใส่ท้องยางนี่บ่ โธ่เพิ่นยังไถหุดหน้าอยู่เนาะพี่น้องก็เลยเอามากินอยู่ห่มโคเนาะบ่ได้ขึ้นกินอยู่เทิงเที่ยงเนาะพี่น้อง
ถ้วยแจ่วนี่นะคะ
หนึ่งเฮ็ดปวกแม่ไปหาเฮ็ดปวกเนาะได้บักหลายอย่างพี่น้องเต็มกระตาเลย เฮ็ดบานจูมก็มีอยู่ กินอยู่ห่มคอมันจังเย็นเนาะพี่น้อง เย็นอยู่เบิดมื้อนี่
เอาไว้เด้อนั่นน่ะ ทุกอย่าง
ห้องเราได้ไหม
ของน่ะ
เพิ่นยังไถหุดหน้าอยู่เนาะพี่น้องเลยย่อลงมากินอยู่พี่ ถ้วยเพิ่นบ่ได้มาเนาะเอาติบข้าวหน่อยก่อนเด้อ
อุ้ยน้ำน่ะออกอีกแล้วนะหาจังหวะ
ฮะ
น้ำน่ะออกอีกแล้วบ่จักนะไปล่มแพงไว้นะ
อืม
ป๊าออกอีกแล้ว
<laughs> จะจะอยากลงถึง
โอ้ยเอาเทใส่ ไฟออกเทอย่าอย่าบงนะหันหมดคันสิคืน
บู ดูดูดูดโลดบ่บ่ต้องปรุงใส่ดอก
อืมกินยาก
น้ำปั่นเนาะพี่น้องอันนี้ซื้อน้ำปั่นมากินอ้ามันหัวป่ะยิง
บ่ฮู้แล้ว
หมดสิขึ้นก็ขึ้นนะ
นะวางไปตัวที่หมดขึ้นในบัดนี้
โอ้โห
เอ๊ะก็บ่กินบ่ หือ บ่บักแอ
บ่โซ
โอ้ย ถามมันคือบ่มีหู
กินซะอ้าย โอ้ยแม่ กินสองคนนะฮะ หนึ่งเฮ็ดเนาะพี่น้องเฮ็ดปวก
มาน้ำลูกมันด้วย
อยู่หน้าคือเก่ากินข้าวอยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าเนาะพี่น้อง แดดเนาะมื้อนี้แม่ ฝนสิตกบ่จ้ะ แม่ <laughs> เพิ่นไถไวๆ ยังไถนาอยู่เนาะพี่น้อง หน้าไห่ใหญ่ตัวนี้นะแล้วว่านนี่บ่แม่
กินข้าวแล้วไปเปลี่ยนไปใช้เปลี่ยน
บ่
เออก็แล้วแต่บ้านคือ น้ำได้หลาย
แล้วคือไทยไวเด้อพ่อฮะ โอ้โห <laughs> กินข้าวเนาะพี่น้อง
ข้างหน้าหายนอน
หน่อยแล้วไทยไวอย่างเนี้ยนะ
อัน
หนึ่งเฮ็ด
แม่ไปหน้าแม่รุ่นน่ะนะ
เป็นยัง
มันมีแต่หยา
ลมเย็นนะพี่น้องอยู่ใน กกคอใหญ่
คือดำแล้ว
ตั้งแต่จักปีแล้วแม่กกคอใหญ่นี่แม่
ลายเส้นละ
กกใหญ่หนึ่งเนาะแม่ นอนกะละ
ลายเส้นคนละ
นอนกะรับคักได้นี่นะคือว่ากกคอกรอบนี่ได้นอนมื้อนั้นนะแม่
คอคอมันก็เป็นสิ
กิกินข้าวกันแล้วพี่น้องอันนี้ พอเพิ่นไทยขุดหน้าอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง แดดแห้งพี่น้องมื้อนี้นะ กะกะยาวเลยเนาะ ยังอีกทีหนึ่งก็ได้ดำเลยเนาะพี่น้อง ยาวเลย หากะไถนาให้ใหญ่แล้วว่านนี้เนาะพี่น้องสามไห น้ำน้องก็เต็มนอนเนาะ ไถคนเดียวเนาะพี่น้องพ่อคนไทยคนเดียว หน้าเขาเจ้าถุงนะเขาเจ้าหวานเอาเนาะเขาเจ้าสิหยอดเอา แดดนี่สิเข้าห่มแล้วนะพี่น้อง ลมเย็นไหนลิแม่มาในกกขอนี่ลมเย็นเย็นกินแน่ ขึ้นไปใส่น่ะแม่ ฮะ หายาสูบ อยู่เพื่อน
เรื่องของสายว่าแต่
เอางัวมาผูกกันพี่น้องงัวเถิกเฮ้ย ไปไหม สองเถิก <laughs> งัวเต้นน่ะ หอนเด้ ก็มาข้อมาข้อกันจะใส่นี่ไงจ้ะ ไปแม่เฮ้ยเฮ้ย ไปไป เฮ็ดปัวคือบ่ออกแล้วนะแม่นี่ มาเทิกสองตัวพี่น้อง มุมมุม กินหญ้า มาขอปีนี้กระดกอยู่เนาะพี่น้อง แต่มันทันได้ใหญ่เนาะทันได้เป็นนวลซับ กบมาขอหวานฮะ เอา เอา ไปผูกเท่าไหร่ แม่ แม่แม่ โอ้ยน้ำปัก ไปไปไปมาพี่มาพี่ มุมมุมมาพี่ มาผูกอยู่พี่ได้ เสือกยาวยาวได้ไหมพี่มุม มุม นี่มันกินทางพี่มุม เออ ปวดเสือกก่อน ของเสือก เสือกกันยาวยาวเนาะพี่น้อง หมอมาพี่มุม ตอกอยู่นี่แล้วเนาะ แล้วนะพี่น้องบัดนี้ นี่สิขึ้นสิต่อยเอาหมักตองเนาะพี่น้องบัดนี้สิเอามือขายเขาเจ้าสั่งเนาะพี่น้องนี่เขตทงซาบาทขายเนาะหกเจ็ดหมากซาบาทนี่ขาย มันกำลังเหิมเนาะพี่น้อง หมากสุกมันอยู่เทิงพุ่นเนาะแต่ ขึ้นมาได้มันสูงหมดมันมีหมดแดงนำเนาะพี่น้องก็เลยสิต่อยเอาเนาะ นี่สิเมื่อบ้านแล้วเนาะพี่น้อง นี่สิต่อยเอาเนาะพี่น้องบัดนี้ มันสูงพี่น้อง มันอยาก มันยังบ่ได้ส่องสูงคัก มีแต่หมากเหิมมา ไก่ง่วงพี่น้อง พอค้างไว้ย่านมันเพิ่นไปกินเขา คืบมาแล้วบัดนี้นะคือฝนสิตกนี่เนาะพี่น้องบัดนี้ มันร้อนแห้งฝนสิตกว่าจะ ตุ๊กตุ๊ก เพิ่นอยากออก ไก่ง่วง เที่ยงเนาะพี่น้อง มักต้องก็มีซองกกเนาะพี่น้อง พอเพิ่นปลูกมีซองกกกกนี่ก็กำลังเป็นหมากเนาะพี่น้อง เป็นกับบ่หลายกกตัวนี้เนาะพี่น้อง เข้ามาในโหมนี่เย็นดีเนาะพี่น้องลมพัด กกกล้วยพี่น้อง นี่นี่ มีเครือเครือกล้วยนี่หมากวักใหญ่เครือวักใหญ่เนาะพี่น้อง